ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการจับไม้ Table Tennis นะครับหรือไม้ปิงปองนั่นเองนะครับไม้ปิงปอง ทีนี้เนี่ยวิธีการจับนะครับมันมีอยู่ หลักๆเลยก็คือ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบที่ 1 ก็คือแบบ shake hand นะครับแบบ shake hand ก็ shake hand เหมือนฝรั่ง shake hand นะครับนะ วิธีการจับก็คือเราจะ จับนะครับโดยที่สันไม้เนี่ยนะที่จับเนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเรานะครับอาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จับ นะครับโดยมีนิ้วชี้เนี่ย แตะหรือแตะที่ หน้าไม้นะครับนะเพื่อป้องกันไม่ให้มันหมุนนะครับไม่ให้มันหมุน แต่ถ้าเราจับแบบนี้เนี่ยเวลาเราตีเนี่ยมันอาจจะหมุนได้นะครับนะมันอาจจะหมุนได้ทีนี้เนี่ยเราต้อง แตะนะครับนะกันเพื่อไม่ให้มันหมุนนะครับ โอเคส่วนวิธีที่2นะครับก็คือการจับไม้แบบ ไม้จีนนะครับหรือจับไม้แบบตะเกียบนะครับนะ ก็จะจับลักษณะนี้นะครับก็คือ เราจะจับตรง ที่ ด้ามจับเนี่ยตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็เอาไปวางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นตรงกลางนะครับตรงกลาง นะ แล้วก็คีบนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็ ลักษณะนี้นะครับนิ้วทั้ง3แนบชิดติดกันนะครับกับไม้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหมุนเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราจับลักษณะนี้เนี่ยมันอาจจะหมุนได้นะครับนะ จับให้มั่นคงนะครับ ทีนี้ข้อจำกัดในการจับ ไม้แบบจีนหรือแบบตะเกียบนี่ก็คือ มันจะตีได้หน้าเดียวนะครับก็คือหน้ามืออย่างเดียวนะครับมันจะไม่สามารถตีหลังมือได้นะ ครับมันทำลำบากนะครับตีหน้ามืออย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับทีนี้เนี่ยลองเราไปฝึกดูนะครับให้นักเรียนไปฝึกจับดูนะครับใครถนัดแบบไหนก็ แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะครับไม่ผิดกติกานะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มาแนะนำวิธีการจับไม้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมนะครับ บ๊ายบาย